มาค่ะพี่น้องตำแตงแซ่บๆนำกันตำแครอทใส่แตง แล้วก็ทอดหมูจ้า ส่วนพ่อใหญ่กินอะไรอ่ะ <laughs> กินมันฝรั่งกับคอเลสเนี่ย มาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกัน เบิ่งพี่น้องเบิ่งน้ำตำแตงข่อยป๊าบนะ เบิ่งจ้ำข้าวใหญ่ๆมาเด้อค่ะกินนำกันแซ่บๆ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันในอากาศหนาวหนาวพี่น้องข่อยเปิด ความร้อนนะสามห้องข่อยก็เปิดเบิดกันยังหนาวอยู่คือเก่าพี่น้องเบิ่งข่อยใส่ปลอกคอเนาะใส่ปลอกคอคืออันหมูน้อยนี่พี่น้องมันเย็น มาพี่น้องกินนำกัน ทอดกระดูกหมู แล้วก็หมูสามชั้น แซ่บๆนำกันจ้ะพี่น้อง พี่น้องแซ่บ เมนูใดข่อยก็บ่อยากพี่น้อง เอาหยังมาแลกข่อยก็บ่ยอม พี่น้องเบิ่งสีสัน วีซ่าพ่อใหญ่ออกแล้วค่ะพี่น้อง อาทิตย์หน้าพ่อใหญ่ไปเมืองไทยแล้วค่ะ เดี๋ยวตามหลังไป 3 อาทิตย์ พ่อใหญ่ไปก่อนทั้งหมดเกือบเดือนเนาะค่ะเนาะ แกไปก่อนเกือบเดือน ทำเฮ็ดวีซ่านอนโอให้เพิ่นจ้ะ มันจะง่ายเนาะค่ะเนาะ ไม่ใช่วีซ่านักท่องเที่ยวเด้พี่น้อง วีซ่านอนโอ เพราะว่ามันง่ายค่ะ วีซ่านอนโอมันจะง่ายเวลาเราไปต่อที่โน่นเนาะ เกิดว่าเราไปต่อได้อีก วีซ่ามันมีสองแบบ เฮ็ดวีซ่านักท่องเที่ยวกับวีซ่านอนโอ ก็คือเรารับรองเอาเขา เขาก็รับรองเอาเพิ่นเนาะ เหมือนเขาเชิญเรามาที่นี่ อันนั้นเราที่เมืองไทยเราก็เชิญเขา เชิญเพิ่น บ้านเลขที่ไหนอยู่ไส เขาเป็นอะไรกับเรา เขาเบิ่งเขาก็รู้แล้วพี่น้องเป็นผัวเมียกันเนาะ ถ้าเอกสารครบอ่ะ มันก็ไม่ยากหรอกพี่น้อง ไม่ว่าที่นี่หรือที่ไทยก็เหมือนฝรั่งอ่ะ ถ้าเขาเชิญเรามาที่นี่ ถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันครบอ่ะ มันจะเร็วมาก วีซ่า 3 อาทิตย์ก็ออก 3 อาทิตย์ค่ะ 3 อาทิตย์เต็ม ไม่ถึงด้วยซ้ำ ประมาณเนี้ย ประมาณ 10 กว่าวันเองพี่น้อง วีซ่าก็ออก เร็วค่ะ พ่อใหญ่เพิ่นดีใจว่าซั่น เพิ่นได้ไปเมืองไทยพี่น้อง มันหนาวอยู่เนี่ย หิมะแรกเด้นี่ หิมะแรกของปี ขาวจูนพูน แต่ถือว่าเรายังโชคดีนะ เพราะอะไร เพราะว่าหนึ่ง มันไม่ได้ตกแบบทั้งวันทั้งคืนอะ มันตกแบบ เขาเรียกอะไร คล้ายๆ อะไร ปรอยๆ อ่ะ มันไม่ได้ตกมาแบบพายุหิมะอะไรเงี้ย เสร็จนี้หนาวไปสัก 3 เดือนพี่น้อง เดี๋ยวดูก่อน อีก 2 ปี 2-3 ปีนี่แหละ น้อง มาซิมแม่พี่น้อง แซ่บแซ่บ เบิ่งนางตำบักหุ่งไปแล้วพี่น้อง พี่น้อง ข้าวนึ่งหลายหลาย มื้ออื่นสิเฮ็ดข้าวจี่พี่น้อง ทาไข่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิเฮ็ดข้าวจี่ทาไข่ หน้าหนาวข้อยละเมื่อยพี่น้อง บ่อยากเฮ็ดหยังอีหลีเด้อ หน้าหนาวนี่เป็นอะไรที่แบบ มันเหนื่อยอะ มันเหนื่อยกับอากาศมันเย็น บ่อยากเฮ็ดหยัง ใครแต่เขาเจ้ามีอัน ทุกอย่างฮ้อนเนาะ บ่ต้องต้มน้ำอาบ <laughs> บ่ต้องต้มน้ำอาบ คือสมัยแต่ยังน้อยอยู่บ้าน ข้อยคิดฮอดอัน สมัยเก่าๆ น่ะแหมพี่น้อง แต่ยังน้อย แม่ดังไฟฟิงเนาะ ไปหามันมาหมก หมาน้อยก็นอนข้างๆ หมาน้อยกับคนส่ำกันพี่น้อง นอน เอาสาดมาปูนอนเคียงข้าง เคียงข้างกับหมาน้อย โอ้ย ชีวิตนะพี่น้อง ชีวิตแต่ยังน้อย ว่าแล้วก็คิดฮอดแบบนั้น แล้วก็ มันก็หนาวเนาะ เว้าเรื่องอันทุกข์ยากไหม เพราะหยัง แม้แต่เสื้อกันหนาวยังบ่มีใส่พี่น้อง นี่คืออดีตสมัยแต่ยังน้อยเนาะ พอเฮามาถึงในจุดจุดนี้ได้ เฮาก็อยาก ที่นี่พอเห็นคนอื่นลำบาก เฮาก็อยากซ่อยเหลือ แม่นบ่พี่น้อง ข้อยอยากเสียดายเสื้อผ้ารองเท้า มันหลายค่ะพี่น้อง ซื้อไปซื้อไปก็บ่เบิด ขนไปขนไปก็บ่เบิด คนเฮาน่ะ ถ้ามันหนาวน่ะ มันสิหนาวพี่น้อง หนาว ถ้าเฮาบ่มีเสื้อผ้าที่มันสิหนาวแบบ หนาวเข้าไปข้างในอะ แต่อยู่นี่เฮามีทุกอย่างไง นั่นแหละ เวลาเมือเมืองไทยก็ขนเมือเนาะ ขนไปแจกเขาเจ้า ให้กินก็แฮงแซ่บแฮงเว้ากัน พอแล้วเนาะ เว้าหลายมันสิกินข้าวบ่ติบ คำสุดท้ายอะ เดี๋ยวสิไปเก็บเสื้อผ้าให้พ่อใหญ่ เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ไปเอากระเป๋ามาแล้วจากห้องใต้ดิน เดี๋ยวสิไปเก็บเสื้อผ้าให้แกก่อน เพราะว่ามื้ออื่นเฮ็ดงาน 4 วัน เดี๋ยวบ่มีเวลาค่ะ เดี๋ยวแกจะลืมนั่นลืมนี่ ไม่ว่าแต่แกแหละ เดี๋ยวเราก็ลืม ไปหาเฮ็ดเวียกก่อนพี่น้อง โอเคค่ะ เจอกันจ้าพี่น้อง